นี่นะ ตัวนี้เป็นไงครับความรู้สึกตัวนี้เป็นไง
ก็เกือบ5 ทีให้ UL
5 ทีนะใช้ UL ประมาณ10 กว่าโลนะ
ได้ฮะได้
โอ้โหใช้ได้เลยที่นี่
ครับกบเกินกันสุดยอดเลยนะคุณ
รู้สึกภูมิใจไหมตัวนี้
ธรรมดาปลาผม
<laughs> โอเคนะเราก็จะปล่อยนะครับ
แต่ละคน
เอาให้ปล่อยในกระชังนี้นะครับถ้าตกได้ ก็เป็นว่าที่ผู้จัดการบ่อนะครับคนใหม่นะครับแห่งบ่อป้านานะครับเป็นลูกสาวป้านาใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เชิญชวนกับนักตกปลาหน่อย
อ๋อได้ค่ะก็อยากจะเชิญชวนพวก นักตกปลาทั้งหลายนะคะก็ช่วยมาตกปลากันที่นี่เยอะๆนะคะที่นี่มีปลาเยอะมากค่ะรอพวกคุณอยู่
เปิดวันไหนบ้างครับ
เปิดทุกวันเลยค่ะแต่ไม่ถึง24ชั่วโมงนะคะตั้งแต่8โมงค่ะถึง5โมงเย็นนะคะ
ก็บริการก็เป็นกันเอง
ค่ะ ค่ะบริการเป็นกันเองค่ะ ก็ลองมาเที่ยวดูค่ะก็ไม่ยากค่ะก็
อยู่ที่ไหนครับ
ไปเปิดดูใน ปลาลุงกับป้าค่ะ
ป้า
ค่ะลุงกับป้า
กับป้านา
ค่ะใช่ค่ะเอาไปก่อนนะคะ
Okay. Yeah.
Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, and frog goes croak, and the elephant goes toot. Ducks say quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What does the fox say? What the fox say? What the fox say? Hatty, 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 ho. Hatty, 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 ho. Hatty, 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 ho. What the fox say? What the fox say? Big blue eyes, pointy nose, chasing mice and digging holes. Tiny paws up the hill. Suddenly you're standing still. Your fur is red, so beautiful, like an angel in disguise. But if you meet a friendly horse, will you communicate by more, more, more? How will you speak to that horse, horse? What does the fox say? What the fox say?
What the fuck say? What the fuck say? What does the fox say? The secret of the fox, ancient mystery. Somewhere deep in the woods, I know you're hiding. What is your sound? Will we ever know? Will always be a mystery. What do you say? You're my guardian angel, hiding in the woods. What is your sound? What does the fox say? What the fox say? What the fox say? Hatty, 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 ho. Hatty, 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 ho. Hatty, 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 ho. What the fox say? What the fox say? Big blue eyes, pointy nose, chasing mice and digging holes. Tiny paws up the hill. Suddenly you're standing still. Your fur is red, so beautiful, like an angel in disguise. But if you meet a friendly horse, will you communicate by more, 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 more? How will you speak to that horse, horse, horse? What does the fox say? What the fox say? What the fox say? What the fox say?
What does the fox say? The secret of the fox, ancient mystery. Somewhere
โปรโมชั่นที่นี่เขาคิดค่าคันยังไงครับ
อ๋อ 300 บาท ปลา1 โล 600ปลา3 โลค่ะ
300 บาทปลา1 โลถ้าว่าเอาก็ ถ้าจะเอาเกินก็ซื้อออก
ค่ะซื้อออกโลละ180
โลอะไรครับ
บาทค่ะ
80นะ
ค่ะ
ก็คือถ้าไม่เอาก็ปล่อยคืนได้
ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูกันยาวๆก็คือตอนรอบเช้าเราก็
มึงซื้อต่อกูได้ปะ
เดี๋ยวก่อน
ได้ตกนะครับแล้วปลากลับกันนะครับ
ดูนี่
ก็ช่วงบ่ายนี้ก็
ดูนี่ยิ่งใหญ่เลยแม่งกัดจนเอียง
ชั่วโมงนึงนะฮะเดี๋ยวเราจะมีการแข่งขันกันนะครับ
เออแม่งลอกเราจนแบบไม่เหลือปลาอะไรให้เราตกเลย
ระหว่างในกลุ่มนะครับจัดอันดับนะฮะ
เดี๋ยวเราลองเทสเดี๋ยวนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวเราดูกันนะฮะว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มนะครับ มีโปรบีนะครับมีความมั่นใจแค่ไหนนะครับ
ก็ถ้า
ที่เราจะแข่งกัน
100ผมก็พันนะแน่นอนที่หนึ่งแน่นอนผมอะ
โอ้โห จี๊ดคือวันนี้รู้กันเลยแหละ
รู้แน่นอนเดี๋ยวรู้เรื่อง
นะเป็นประวัติศาสตร์ใหม่ ถ้าใคร
บอกงี้ผมถนัดอยู่แล้วแต่บุฟเฟ่เนี่ยแห้วตลอด
โอ้โห เยี่ย โอเคนะ
ผม
โอ้มีความมั่นใจแค่ไหนนะชั่วโมงแข่ง
50-50ครับ
10/10นะ
เพราะว่าไม่ค่อยแน่ใจแล้วตอนแข่ง
ใช่ประสบการณ์เราอาจจะน้อยแต่ว่า
น้อย
วันนี้นี่
แต่เวลาซ้อมๆเราได้เยอะอยู่
โอเคนะ
เวลาตอนแข่งมันเก่งๆไงไม่รู้
<laughs> นะฮะเดี๋ยวดูกัน มั่นใจแค่ไหนนะครับชั่วโมงแข่ง
100% เลยครับ หาคนสู้ผมยากครับ
ว่า 100% นี่คือ
ถ้าว่าบางอีกไม่มานี่ไม่มีใครสู้ผมได้หรอก ผมรับการันตีได้เลย
ฝากอะไรไปถึงนายอีกมั้งครับ
ใครไม่มาบอกได้เลยว่าเสียใจที่สุดแล้ว
สุดแล้ววันนี้
สุดๆแล้ววันนี้ตั้งแต่ตกปลาในการตกกระพงมานี่ ไม่มีเลยกัดขนาดนี้ครับ
จ้อนะฮะ
โดนทุกไม้ครับผม
ก็เดี๋ยวชั่วโมงแข่งเดี๋ยวเราดูกัน
เดี๋ยวดูกันครับผม
จัดอันดับกันนะ
ครับผมสมานฉันท์ครับ
ครับผมเราก็จะมีเวลา1 ชั่วโมงนะฮะอันนี้คือกติกานะครับเวลา1 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยว ผมดูนาฬิกาแล้วถ้าว่าครบแล้วก็จะบอกหมดเวลานะครับใครเป็นได้เยอะสุดได้คือใน1 ชั่วโมงนี่คือเป็นผู้ชนะ
ครับผม
นะครับผมก็เริ่มได้เลยฮะ
เอาแล้ว
โดนแล้วตัวแรกโผล่แล้วครับ นะฮะโปโยะนะครับตัวแรกนะครับแต่เวลาเยอะนะครับ ไม่ต้องตื่นเต้นนะ ขึ้นมาแล้วครับนับหนึ่ง นะครับดูตัวต่อไปนี่แล้วนะฮะตัวที่สองนะครับ ตัว <laughs> โอ้ย เอานะโอโยะรอดตัวที่สองขึ้นหรือเปล่านะครับดูให้ดี ไม่ขึ้นนี่ยังไม่นับนะครับ
โอ้ยบิดเบรกสุดแล้วเนี่ย
นะ1 ชั่วโมงนะครับขึ้นเรียบร้อยครับนับสอง หลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่า ว่าหลุด
ไม่รู้
ว่าหลุด
ฟาน
ฮะ
เลิกได้เปล่า ปลาหมด
คือคุณยอมแพ้กันได้นะครับไม่ขึ้นเนี่ยยังไม่ขึ้นนะครับโอวิท โอ้ยกัดเต็มด้วยโอเคนับหนึ่งนะ
ตะกล้องยังไงครับตะกล้อง
โปรเจกผมไม่ค่อยมีเวลานะ หาอย่างเดียวเลยนะ
กล้องครับ
ดูนะไม่ค่อยมีเวลานะครับ
หมดสี
โอ้รถนะครับ
ฟ้าเรา หมดเที่ยง
อันนี้คือสายเจิร์กนะคนนี้ ขึ้นไหมครับหลุดไม่นับนะครับ โอ้โหติดกระโดง <laughs> โอเคนับนะครับขึ้นมาแล้วนะเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ เนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับหลุดก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลา
มือคุณไม่ได้จับกล้องนะครับ
<laughs> ว้าย หลุดจริงๆด้วย โอ้โห
ง้างฝาก
เสียโอกาสนะครับคือปกตินะครับผมมือจับกล้องตลอดนะ
ตะเบ็ดง้าง
ตัวตีเสมอนะครับรถหนึ่งนะครับ ตัวสองตามกันมาแล้วนะครับ หลุดไม่นับครับเลิกดูครับหลุดเลิกดู ก็ติดตามครับคนนี้ครับจะหลุดไหม
ไม่ดูระดับผมแล้วอะครับ
โอ้โห ขึ้นฝั่งนะครับครับผมสองนะฮะ โยนะครับ
หนึ่งตุ้มหนึ่งชีวิตครับของผม
โอเคนะขึ้นฝั่งเรียบร้อยนะครับนับสาม ขึ้นหรือเปล่า หวังเตะกล่องผมนะครับ
ขึ้นครับขึ้นครับขึ้นครับ
โอเคนะฮะขึ้นฝั่งนะครับเราเห็นกันอยู่นะครับขึ้นฝั่งแล้วนะฮะ นี่นะตัวที่สองนะครับสายเจิก
สายเจอครับ
รถสายเจิก
รถสายเจอครับ
จะได้ไหมครับจะอยู่ไหมครับเรียบร้อยนะฮะนับสองครับเอาตัวเล็ก ขึ้นนะครับตัวนี้ตัวที่ห้า นะครับนั่นหนึ่ง ถือให้จบนะครับ น่าจะไซส์ดีด้วยตัวนี้ ไซส์ดีนะครับโอเคตัวที่สามนะครับผ่านว้าว
ตัวที่สามนะครับ
ตัวที่สามนะฮะสำหรับ โปรถนะครับ
โอเจอโอเจอ โอเจอครับ
เรียบร้อยครับตัวที่สาม ประคองครับตัวนี้สำคัญ <laughs> ตัวนี้สำคัญมาก สำคัญมากเรียบร้อยเกือบแล้ว
ขึ้นแล้วครับโอ้ยเกือบหลุด
โอเคนะครับ
ไปได้เดี๋ยวฝากเอาไว้
<laughs> พี่จะขวางครับพี่จะขวางครับ เรียบร้อยครับแบบนี้ โอเคนะ โอเค นะฮะการแข่งขัน ในกลุ่มของเรานะครับ
ไม่กัดมันไม่กลับเลย เพราะว่าได้เวลามันพอตอนสายไม่กัด
นะฮะ เดี๋ยวเราไปสรุปผลในซุ้มนะครับ พักสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวฟรีสไตล์นะครับ แข่งขันนะครับได้ไปกี่ตัวครับ
3ครับหลุดเป็น1ครับ
3ตัวหลุดไป1นะครับก็ตก
ใช้เป็นพวกกระดี่เจิร์กฮะ
ไปอยู่ที่ ดีเจิร์กเหยื่อที่ใช้
ครับผม
ปลายางดีเจิร์กนะครับ3ตัว
3ตัว
3ตัวนี่เป็นที่เท่าไหร่ครับ
เป็นอันดับ2ฮะอันดับ2 มี 2คน
2 ร่วม นะครับเรามาตกมาแข่งกัน3คนนะครับอันนี้เป็นอันดับ2นะครับ
4คนไม่ใช่ฮะ
<laughs> 4คนนี่ใคร
ตากล้องด้วยมีตากล้องนะฮะ
ผมไม่ได้ตกนะครับตะกี้ผมถ่ายอย่างเดียว
ตลอดเลยครับนี่
อันนะโปรถได้กี่ตัวครับ
3ตัวครับ หลุดไป 2ครับ
3 ตัวนะ เป็นที่2ร่วมกับโปรบิท
โบบีครับ
นะครับ นะฮะเดี๋ยวที่1เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเป็นใครนะครับ
ครับผม
ระหว่างตากล้องกับ โปรโยะนะฮะ
ครับ
โฉมหน้าของผู้ชนะนะครับ ในวันนี้นะครับ
ผมบอกแล้วครับผมว่าวันไหนวันเนี้ยผมชนะอยู่แล้ว 100% แมตช์เล่นๆเนี่ยผมตกเล่นๆแต่พอเรามีเงินรางวัลมีของรางวัลเนี่ยผมไม่เคยแพ้ใครที่หนึ่งอยู่ตลอดครับ
โอ้โห หล่อเนี่ยหล่อตลอดคนนี้
ครับผมไม่เคยแห้วแล้วก็จะเป็นที่หนึ่งอยู่เสมอด้วยครับ 2แมตช์ติดแล้วครับจัดลำดับ
นะครับ และก็ได้รับการอนุเคราะห์จากโปรญี่ปุ่นนะครับบิซังนะครับ
ครับผม เป็น
บิส
ได้ผมเป็นตัวแทนมอบหมายรางวัลให้กับ ผู้ชนะครับ
คือรางวัลเป็นอะไรครับ
เป็นรอกชิมาโน่คูราโดครับ แล้วก็คัน
เดี๋ยวก็
เป็นเรียวโกะเฮอริเคนตีราคาก็ประมาณ
โอ้โห
เกือบ
หลายตังค์นะหลายตังค์หลายตังค์โอเคนะ
7,000 เกือบ 7,000 ขอมอบให้โปรฮะ
คือมอบเป็นของรางวัลนะครับ ให้กับ
ครับผม
ผู้ชนะในวันนี้นะครับ
ใช่ฮะ แล้วก็มีแถมปลายางหัวจิกตัวหนึ่ง
เรียบร้อยนะครับ <laughs> เดี๋ยว
พร้อมตีครับพร้อมตี
พร้อมตีนะโอเคนะมอบเลยครับผม
ครับผม
เอาตบมือด้วยครับพี่ตบมือด้วยครับ
โอ้โห
โอเคนะเอาไปใช้นะครับ
ครับผม
แต่ว่าผมก็เห็นใช้ตั้งแต่ต้นนะครับ
ผมก็เห็นก็ใช้คันนี้มานานแล้วครับผม
<laughs>
ใช้มานานมากแล้วครับ
โอเคนะครับสำหรับ
ได้เวลาจะเกษียณแล้วครับ
แมตช์จัดอันดับเราก็จบนะครับ
อืม
ก็ได้ตำแหน่งที่ 1คือโปรยุนะครับ
ครับผม
ที่ 2คือโปรบีทนะครับ
ครับผม
กับโปรโรสนะครับ
มีแมตช์ต่อไปครับ
แต่ผมคือไม่ได้ตกถ่ายอย่างเดียว
ครับผม
<laughs> โอเคนะ ก็บ่ายโมงกว่าๆนะครับ มาถึงนี่ก็ประมาณ 2-3 โมงนะครับ ถ้าเป็นบ่อกระพงนะครับกึ่งบุฟเฟ่นะครับ ก็ได้ปลากลับบ้านไปกันนะครับ ถ้าวันนี้ก็ สายละ เราก็ลาไปก่อนนะครับผม โอกาสหน้าไปที่ไหนก็เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ
Happy, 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 ho. Happy, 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 ho. Happy, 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 ho. What the fuck say? What the fuck say?